ให้คนฟ้าเอ็มมานำให้คนฟ้าเอ็มมานำมาฟังหมอลำอย่าลืมฝาเอ็มดื่มเลยเอ็ม150ดื่มเลยเอ็ม150อย่าขอกระซิบฝาเอ็มมีค่าให้คนฝามาหน้าหานหมอลำ10 บาทขอย้ำเอ็ม150 10 บาทขอย้ำเอ็ม150เอ็ม150แจกทองเอ็ม150แจกทองขอเชิญมาจองมาดูหมอลำเพราะเอ็มแจกทองประจำเพราะเอ็มแจกทองประจำมาดูหมอลำได้ทองกลับบ้านสนุกสนานแถมยังลุ้นทองเศรษฐีลุยทองด้วยเอ็มชื่นใจเป็นเศรษฐีใหม่ดื่มเอ็ม150กระจังว่าน้ำฝาเอ็ม150มาคอยมาลุ้นทองแน่งานหมอลำแจกทองแน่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 โอ้ยแน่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 ทองคำแท้แจกสุขืนดื่มเอ็มเราซื่นฟังหมอลำลองฝายังลุ้นทองอย่าลืมเด้อ ดื่มเอ็ม150ให้รวยเด้อ เอ็ม150จับจริงแจกจริงเด้อพี่น้องเด้อ เอ็ม150แจกทองเอ็ม150แจกทองขอเชิญมาจองมาดูหมอลำเพราะเอ็มแจกทองประจำเพราะเอ็มแจกทองประจำมาดูหมอลำได้ทองกลับบ้านสนุกสนานแถมยังลุ้นทองเศรษฐีลุยทองด้วยเอ็มชื่นใจเป็นเศรษฐีใหม่ดื่มเอ็ม150กระจังว่าน้ำฝาเอ็ม150มาคอยมาลุ้นทองแน่งานหมอลำแจกทองแน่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 โอ้ยแน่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 ทองคำแท้แจกสุขืนดื่มเอ็มเราซื่นฟังหมอลำลองฝายังลุ้นทองอย่าลืมเด้อ ดื่ม150ให้รวยเด้อ ขอให้รวยกันทุกคนนะครับร่ำรวยสวยงามสุขภาพแข็งแรง วันนี้ M150 มอบโชคมอบทอง ให้กับพี่น้องนาฮานนาเวทีครับ ปรบมือให้กับเครื่องดื่มM150ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยครับ
พี่น้องครับได้เวลาลุ้นโชคลุ้นทองจากเครื่องดื่ม M150 วันนี้นะครับเพื่อจะผมประกาศให้พี่น้องฟังตอนหัวค่ำเนาะแจกอีก
ค่ะ
กฎกติกาไม่ว่าพี่น้องจะต้องมีฝาเอ็มร้อยมาเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรแล้วก็หยอดลงไปในกระปุก
ถูกต้องแล้วผัวรับแทนเมียเมียรับแทนผัวหรือไม่สามารถรับแทนกันได้ต้องมารับด้วยตัวของตัวเองพร้อมบัตรประชาชนยืนยันตัวตนด้วย
แม่นะครับจะให้หัวหน้าบอยเป็นคนจับแล้วก็มอบรางวัลนะครับทองคำมูลค่า 5,000 บาทจากเครื่องดื่ม M150 รางวัลแรกจะเป็นของใคร
ลุ้นลุ้นลุ้น
ลุ้นพี่น้องลุ้น
แจ็คกี้ผีไม่อยาก
ทรงจักฝา
ส้มสีฝา
ตั้งแต่มือเปิดฤดูกาลจนวันนี้ได้จักเทือไป
ก็ตั้งแต่แจ็คกี้
ทองคำมูลค่า 5,000 บาทรางวัลแรกเป็นของคุณอยู่ไปใส่
ไอ้น้อง
ป้า ขออนุญาตที่หลีด้วยนี่อ่านบ่ออกที่หลี อริยาโคตรจรัสใช่ไหมครับ เบอร์โทรศัพท์นะฮะเอาโทรศัพท์มายืนยันนะครับ 0956545818 ครับ
ได้ละ
ใช่ครับท่านนับ1 ถึง 3ไม่แสดงตัวสละสิทธิ์นะครับคุณอริยาโคตร รินบอก
จักโคตรยังแล้วว่าคุณจัก
เชิญครับเชิญบนเวทีเอาโทรศัพท์มาด้วยนะครับ เราเขียนเป็นไล่เส้นเล่าแม่
เราเขียนลายเส้นมาเลยอ่านยากนะคะ
เขียนชื่อเจ้าของวันภาษาขอม
ไปกับเดาไม่ค่อยถึงคนไหนเอามาแล้วนะครับผม
มาเราได้ผู้โชคดีท่านแรกและเราจะมาหาผู้โชคดีท่านที่สองได้รับทองคำมูลค่า 5,000 บาท
โอเค
จากเครื่องดื่ม150รางวัลที่สองจะเป็นของใคร
จบแล้วนะ แจ็คกี้แมน
โจ
กูพลาดเลขแล้วเห็นไหมกูพลาดท้องอยู่สอง
มาลุ้นกันครับรางวัลที่สองจะเป็นของใครนะครับ ทองคำมูลค่า 5,000 บาท
ของกูเก้า
ชื่อเดิมนะครับ
ชื่อเดิม
คุณอริยาแมน095โมคะนะครับชื่อเดิมจับใหม่นะครับผม
ได้รางวัลเดียวนะคะ
ได้รางวัลเดียวนะครับ
มา หาผู้โชคดีท่านที่สองครับได้รับทองคำมูลค่า 5,000 บาทจากเครื่องดื่ม M150 จะเป็นของใคร
14ตายเรียบเลย มันอ่าน มาลุ้นช่วยกัน
เครื่องดื่ม M150 แจกทองคำมูลค่า 5,000 บาทรางวัลที่สองเป็นของคุณ
แทนแทน
คุณนรินทร์ศรีมาควงศ์ครับ 0872293420 ตัวหนังสืองามงามคุณนรินทร์ศรีมาควงศ์ครับแสดงตัวครับนับหนึ่ง
ไปล่ะ
โอมาแล้วคุณแย่งแวนใส่ห้องเหรอแม่นบ่ อาเชิญครับผม
ผู้ดวงช่วยนะบอกจากผู้ดวงดีนะก็จะไม่เอาก้อน
คุณนรินทร์ยกมือครับ
ไปแม่ว่า
ผมยังเป็นแย่งซื่อๆ
โอ้ย มันก็ดีใจน้ำเบิด
คุณนรินทร์ศรีมาควงศ์นับสองครับ
ไปยังจะก็จบได้ซื้อผู้อยู่ใกล้ๆนี่จะไม่ได้แรงมากนะ
ใส่ โอ้ย
แม่ไปเรียนมา
คุณนรินทร์ศรีมาขวงศ์นับสามครับ
จับ
สละสิทธิ์ครับ
มาผู้โชคดีท่านที่สองนะครับทองคำมูลค่า 5,000 บาทจะเป็นของใคร เอาไหมฮะ
โอ้ย
ของแท้นี่
เจ้าก็บ่อื้อบ่หือเลยเนาะ
เรานอนยกรอนี่ผมคุณแม่
เรานอนอยู่เนี่ย
คุณนครินทร์ค่ะนรินทร์ศรีป้าจะก็ตัวหนังสืองานแต่พี่แม่เราอีหลี
โอ้ยเจ้าก็บ่ห้องมาแห้งๆเลยเนาะ
มา
เกือบจะมั่วแล้วนี่
เราจะมาหาผู้โชคดีท่านที่สามนะครับได้รับทองคำมูลค่า 5,000 บาทจากเครื่องดื่ม M150 จะเป็นของใคร ของก่อนนะเนี่ย ทองคำมูลค่า 5,000 บาท ท่านที่สามเป็นของคุณ
มาจากบ้านก่อตำบลหนองไฮอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณบัวเรียงอินทิเดช เชิญครับ
พูด
บ้านเลขที่ 45 หมู่ที่ 5 บ้านกอ ตำบลหนองไฮนะฮะ
มา
พี่น้องบ้านกอมาหลายบ่ แม่เจ้าบ่ครับ ผมบ่ผู้บ้ากันไปเตี๋ยว
แสดงความยินดีกับผู้โชคดีทั้งสามท่านนะครับเชิญบนเวทีได้เลยนะครับเราจะมามอบรางวัลบนเวทีแล้วก็ร่วมถ่ายรูปพร้อมแจ็คกี้
ค่ะขอเรียนเชิญตัวแทนจำหน่ายเครื่องดื่ม M150 จังหวัดศรีสะเกษนะคะตัวแทนจากบริษัทส่องแสงซุปเปอร์สโตร์จำกัดคุณอรวินอภินันท์นะคะเป็นผู้มอบทองคำในค่ำคืนนี้ค่ะ
พี่น้องทำหมอลำสี่วงสี่คณะที่คณะใดแม่แจ็คกี้
นี่หมอลำใจเกินร้อยอีสานนครศิลป์ระเบียบวาทศิลป์ปฐมบันเทิงศิลป์ไปเรียนอยู่ไสมีบูธ M150 บ่มีวิถีชีวิตเกินร้อยให้พี่น้องเข้าไปแล้วก็ซื้อ
ครับ
M150 เขียนซื้อไว้ใต้ฝาแล้วก็ปอนลงกล่องชิงโชคได้รับทองคำหนึ่งวันคือละ3 เส้น
แม่พี่น้องผู้ใดว่าต้องเสียใจและค่ะเรื่องปลาอยู่ในกองของเขาเสียที เขาได้ส่งจากรางวัลใหญ่อยู่กรุงเทพมูลค่าเป็นล้านคนโชคดีได้ต่อไปอาจจะเป็นพี่น้องที่นั่งฟังรับอยู่ในคืนนี้นะคะเด้อ
โอ้หมายความว่า ฝาที่พี่น้องส่งมาเมื่อนี้เขาไปเอาไปกินเขาไปจับรางวัลอีก
ใช่ค่ะ
พี่น้องรอฟังเสียงโทรศัพท์นะครับผู้โชคดีอาจจะเป็นคุณ
พี่แม่แม่ครับพี่แม่ทรงจากฝาครับ
ตรงยังสี่ค่ะ
14 ฝาโอ้เด็กแต่ว่าหาพันนลงทุน140
แสดงความยินดีกับผู้โชคดีทั้ง3ท่านนะครับได้รับทองคำมูลค่า 5,000 บาทจากเครื่องดื่ม M150 สำหรับค่ำคืนของวันนี้นะครับผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับร่วมสืบสานสืบทอดศิลปวัฒนธรรมหมอลำหมอแคนให้คงอยู่คู่กับคนอีสานตราบนานเท่านานนะครับเอาคือว่าเอาหมวกออกก็ลูกนี่เอาหมวก
จะอ่อนเนาะนี่แหละเขาว่าคนดวงดีไปขี่กับพ่อเห็ด คนดวงเคยไปเก็บเห็ดเหยียบขี่ไหม
อีพูดไหนบ้าง
ขี่ผู้ดวงดีแล้วก็ขี่ได้แค่เห็ด
นะ
โอ้ยสอนนะผู้ใดต้องนิ้วขึ้น
ดีใจนะครับแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทั้งสามท่านด้วยนะครับมาร่วมถ่ายรูปก่อนแจ็คกี้ยิ้มหวานๆใส่กล่องตะกอนนะครับฝากพี่น้องไปน้ำแน่หมอลำที่วงที่คณะนะครับทำการแสดงใส่ไก่ไก่ของพี่น้องขนฝาเอ็มร้อยไปเลยนะครับหนึ่งฝาหนึ่งสิทธิ์10
ยิ้มยิ้ม
ฝากับ10 สิทธิ์หนึ่งท่านไม่จำกัดจำนวนฝานะครับเอาไปหลายก็ได้ก็ได้พี่น้องครับ200ก็ได้300ก็ได้
ขนไปหลายเห็นมีสีหลายขนไปตะบ้านก็ได้ขนไปโลดเด้อพี่น้องเด้อนี่มาน้ำเตเกินร้อยระเบียบราชศิลป์ปฐมบันเทิงศิลป์อีสานนครศิลป์อยู่ใสอย่าลืมขนฝาไปชิงโชคกับM150ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยค่ะ
ขอบคุณ